นี่นะครับก็มาเคาะ magnetic กันนะฮะ มีเปียกเข้าเฮ้ยโดนแล้วนะ โอ้ย มาแล้วต่อหน้าต่อตาเลยดูดิ โอ้ยแจ๋วแจ๋วสู้ด้วย โอ้โห นะเดี๋ยวดูหน่อยดิสวยแล้วตัวไซส์นี้ทั้งนั้นเลยดูดิ
ไซส์ประมาณนี้ครับ
ตัวกำลังทอด มาอีกแล้วโดนอีกแล้วนี่ไง โอ้โหนั่นคายอะไรออกมาด้วยนะ เอ้าหลุด แล้ว โอ้ย โอ้ยหลุดอีกแล้ว โอ้ยมาแล้วนู่นไง วาววับเลย โอ้ยแจ๋วแจ๋ว ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยโอ้ย
หมายแบบนี้ปลาดีๆแบบนี้ ไปตกกันไหมครับเพื่อนๆ